คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาลัย Southeast Bangkok มุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงาน ได้ตระหนักถึงการพัฒนาการเรียนการสอน และการพัฒนางานด้านการวิจัย เพื่อให้นักศึกษาและอาจารย์มีทักษะที่จำเป็นในการพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพ จากการใช้แนวทางในการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐาน ก้าวไปสู่การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเป็นรูปธรรม ขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิจัยเป็นฐาน การเตรียมการของผู้สอน พิจารณาเลือกแนวทางการจัดการเรียน เนื้อหาที่เหมาะสม จัดทำผังมโนทัศน์ แผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบจัดทำเครื่องมือวัดผลและประเมินผล จากการเตรียมการสอนของผู้สอน ขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิจัยเป็นฐาน สามารถแบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กำหนดโจทย์หรือปัญหาวิจัย บทบาทผู้สอน ออกแบบกิจกรรมวิธีการเรียนรู้ ทีมวิจัย ยกตัวอย่างปัญหา สถานการณ์จริง ตั้งคำถามให้นักศึกษาคิดต่อ บทบาทผู้เรียน คิดประเด็นวิจัยที่หลากหลาย เลือกประเด็นวิจัยที่ตนเองสนใจ และแบ่งกลุ่มตามความสนใจ ขั้นตอนที่ สอง ทำความเข้าใจโจทย์หรือปัญหาวิจัย บทบาทผู้สอน ถามคำถามลึกซึ้งให้นักศึกษาคิดลึกๆ กระตุ้นยั่วยุให้นักศึกษาคิดต่อ ตรวจสอบแนะนำแนวทางที่ถูกต้อง บทบาทผู้เรียน ตั้งคำถามในประเด็นที่อยากรู้ วิเคราะห์สถานการณ์ของปัญหา ระดมสมองหาคำตอบของปัญหา บอกแนวทาง วิธีการหาคำตอบ และบันทึก ขั้นตอนที่ สาม ดำเนินการศึกษาหรือค้นคว้า บทบาทของผู้สอน อำนวยความสะดวก จัดหาประสานงานวัสดุเอกสาร สื่อ สิ่งสนับสนุนต่างๆ และแนะนำตรวจสอบให้กำลังใจ บทบาทผู้เรียน ประชุม แบ่งงาน แบ่งหน้าที่ จัดลำดับความสำคัญของงาน กำหนดเป้าหมาย วิธีการ ระยะเวลา ค้นคว้า ศึกษา และบันทึก ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนการสังเคราะห์ความรู้ บทบาทของผู้สอน แลกเปลี่ยนข้อมูล ความคิดเห็น ตั้งคำถามเพื่อให้นักศึกษาคิดรวบยอด บทบาทของผู้เรียน ประชุมนำเสนอข้อมูลของตนต่อกลุ่ม ตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูล ทบทวนข้อมูลให้มีความถูกต้อง เพียงพอ เหมาะสม และสามารถตอบปัญหาได้ทั้งหมด ขั้นตอนที่ห้า สรุปและประเมินผลคำตอบ บทบาทผู้สอน ตรวจสอบพิจารณาความเหมาะสมให้มีความเพียงพอถูกต้องขององค์ความรู้ใหม่ และประเมินผลประสิทธิภาพการทำงานของกลุ่ม บทบาทผู้เรียน นำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลผลสร้างองค์ความรู้หรือนวัตกรรม และประเมินผลตนเอง เลือกวิธีการหรือรูปแบบในการนำเสนอ ขั้นตอนที่หก นำเสนอและประเมินผลงาน บทบาทผู้สอน ประเมินผลการเรียนรู้ การวิเคราะห์ การเชื่อมโยงความรู้ ความเข้าใจ การนำไปใช้ การต่อยอด และการเผยแพร่ บทบาทของผู้เรียน เสนอผลงานต่อเพื่อน ผู้สอน หรือหน่วยงานต่างๆ และประเมินผลงานร่วมกับผู้สอน ผู้ที่สนใจ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การจัดการความรู้จากการแบ่งปันแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ของบุคลากรในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเครือข่ายทางวิชาการ เพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ในการพัฒนาการเรียนการสอน และการวิจัย จัดทำโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก ขอขอบคุณค่ะ